คราวนี้มันมีคนที่แบบเป็นเป็นพิธีกรชื่อดัง แล้วก็มีอิทธิพลทางความคิดต่อชาวอเมริกัน แล้วก็พยายามโน้มน้าวให้คนอเมริกันไม่สนับสนุนสงครามในยูเครนไหม มี มีฮะ ไม่ใช่ไม่มี คนนั้นเนี่ย คือนี่คนนี้ฮะ Tucker คาร์ลสันพิธีกรคนนี้คนดูในแต่ละคืนเนี่ยยอดวิวประมาณ สี่ ล้านคนเนี่ยเป็นเบอร์หนึ่งของอเมริกา แล้วก็เป็นคนซึ่งจู่ๆสถานีโทรทัศน์ Fox News ก็ไล่ออกฮะไล่ออกฮะเพราะว่าดันพูดอยู่ทุกวันว่าเฮ้ยเผลอๆเนี่ยสงครามในยูเครนมันไม่มีความจำเป็น จริงๆแล้ว Tucker แทบจะเป็นพิธีกรกระแสหลักคนเดียวนะ ที่กล้าพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยยิ่งรบที่ยูเครนอเมริกายิ่งอยากจะแพ้ เขาพูดหนักพูดหนักในประเด็นนี้เป็นวาระหลักจนในที่สุดเนี่ยนะฮะเขาโดนไล่ออกจากสถานี คราวนี้ การไล่ออกจากสถานีพิธีกรเบอร์หนึ่งซึ่ง ซึ่งพอโดนไล่ออกเสร็จเนี่ยเขาปล่อยคลิปนี้นี่นี่คือคลิป Tucker ผมไม่ได้ให้ ฟังเต็มเพราะว่าเขาพูดยาวแต่ว่าเขา
Good evening, it's Tucker Carlson. One of the first things you realize when you step outside the noise for a few days is how many genuinely nice people there are in this country.
เขา พยายามที่จะบอกว่าเฮ้ย ถ้าสื่อสาร มวลชน ทำตัวอย่างนี้เนี่ยอเมริกามันมีหน้าตาของ
Kind and decent people, people who really care
ประเทศซึ่งมีระบอบการปกครองที่เป็นระบอบ
about what's true, and a bunch of hilarious people.
พรรคเดียวมากกว่ามั้ง Tucker กำลังจะบอกว่าไม่ว่าจะ
A lot of those.
เป็น Republican หรือ Democrat เนี่ย
It's gotta be the majority of the population, even now.
ในรูปแบบที่กำลังจะเป็นอยู่เนี่ย
So that's heartening. The other thing you notice when you take a little time off is how unbelievably stupid most of the debates you see on television are.
หลังจาก การเลือกตั้งรอบหน้าต่อให้ มีการเปลี่ยนประธานาธิบดีเปลี่ยนพรรคเนี่ย ก็จะ เป็นรัฐบาลที่สนับสนุนสงครามที่ยูเครน
They're completely irrelevant. They mean nothing.
อเมริกากลายมาเป็น uni-party
In five years, we won't even remember that we had them.
country
Trust me, as someone who
นี่คือทัศนะของ Tucker ซึ่งเพิ่งโดนรู
And yet at the same time,
ปอกรูเปิร์ตเมอร์ดอกไล่ออกมันมาจาก
this is amazing,
Fox News
the undeniably big topics, the ones
แต่ยังไปจัดรายการที่อื่นไม่ได้
define our future,
เพราะว่ามันมี non-compete clause
get virtually no discussion at all. War, civil liberties,
Parting Shot ในวันนี้ผมจะแตะเรื่องนี้แหละ
emerging science, demographic change,
เพราะว่าผม ผมผมพูด ถึง สองเหตุผลที่อาจจะทำให้
corporate power, natural resources.
Tucker โดนไล่ออก
When was the last time you heard a legit
นะฮะ แต่เหตุผลที่สามเนี่ยมันเป็นเหตุผลที่ปิดเกม Tucker จริงๆ คือ Tucker วิพากษ์วิจารณ์รัฐพันลึก Tucker ปฏิเสธที่จะสนับสนุนสหรัฐอเมริกาในสงครามที่ยูเครน Tucker กล้าใช้วาทกรรมที่โฆษกเครมลินใช้ในการจัดรายการในสหรัฐ ซึ่งไม่มีใครกล้าในสื่อกระแสหลัก แม้กระทั่งที่ Fox แล้วแล้วไปมา Tucker เนี่ยเป็นคนซึ่ง ผู้บริหารคุมไม่อยู่ นะฮะความคิดเห็นนั้นหลุดโลกในหลายๆเรื่อง แต่ว่าเป็นความคิดเห็นที่คนอเมริกันชอบฟัง แต่ว่า Tucker พลาด ที่ไปสร้างศัตรู ในกองทุนซึ่งในที่สุดเข้ามาเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุด ในบริษัทซึ่งถืออำนาจเหนือเหนือพิธีกรทุกคน ของ Fox คือคนหนึ่งซึ่ง Tucker ได้วิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดคือคนนี้ฮะนี่คือ Larry Fink ฮะ Larry Fink เนี่ยนะฮะเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารเป็นประธานบริษัทซึ่งเป็นเจ้าของกองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลกกองทุนหนึ่งและนั่นก็
Well, my biggest change
คือ BlackRock
BlackRock their forcing behaviors.
BlackRock เนี่ยเขามีมูลค่า ทรัพย์สิน
This is one thing we're gonna
ในเครือเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น สองพัน
At BlackRock, we are forcing behavior.
ล้านดอลลาร์ เขามี ทรัพย์สินขององค์กรที่เขาถือครองเนี่ย
Well, behaviors are gonna have to thing we're gonna, we're
แล้วเขาถือแบบที่จะขายเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะ
have to force behavior.
เขาไม่ได้ถือแบบเป็นผู้ก่อตั้งนะเขาเข้าไปซื้อแล้วก็
At BlackRock, we are forcing behaviors.
ทิ้ง บริษัทได้เขาซื้อ
Well, behaviors are gonna have to change.
แล้วเขาทำลายบริษัทก็ได้
One thing we're uh, you
เขาซื้อแล้วก็ทำให้องค์กรดีขึ้นก็ได้ BlackRock เป็นทุน ใหญ่ของจริง BlackRock คือ
BlackRock, we are forcing behavior.
ชนชั้นนำของโลก
Well, behaviors are gonna have to change.
และนี่คือ elite แท้จริง นี่คือ Larry Fink
We're asking companies.
Larry Fink เขาเคยให้สัมภาษณ์ล่าสุดไว้ว่าอย่างไรลองฟัง
Well, behaviors are gonna have to change, and this is one thing we're gonna, we're asking companies. Uh, you have to force behaviors, and at BlackRock, we are forcing behaviors. Well, behaviors are gonna have to change, and this is one thing we're gonna, we're asking companies. Uh, you have to force behaviors, and at BlackRock, we are forcing behaviors. Well, behaviors are gonna have to change, and this is one thing we're gonna, we're asking companies. Uh, you have to force behaviors, and at BlackRock, we are forcing behaviors. Well, behaviors are gonna have to change, and this is one thing we're gonna, we're asking companies. Uh, you have to force behaviors, and at BlackRock, we are forcing behaviors.
แลร์รี่ฟิงค์เขาบอกว่าเขามีหน้าที่ในการใช้เงินทุนที่มีอยู่ในการบังคับให้คนเปลี่ยนพฤติกรรม คนที่ประกาศศึกกับ BlackRock ทุกวี่ทุกวันด่าตลอดเวลาเนี่ยคือ Tucker แล้วในวันนี้ตามที่สรุปชัดเจนเลยนิตยสาร Forbes ก็ confirm คุณเข้าไปดูเว็บไซต์ของ NASDAQ ข้อมูลก็ชัดเจน ที่ที่ชัดเจนตรงนี้ก็คือ Tucker ปิดเกมตนเองด้วยการวิพากษ์วิจารณ์ คนและองค์กรและกองทุนที่ในที่สุดมาเป็นหนึ่งในผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุดใน Fox Corporation Fox News Corporation อยู่ใต้ News Corp แล้วในเวลานี้เนี่ยนะฮะ BlackRock เนี่ยถือหุ้นเข้าไปแล้วถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าจะสรุปว่า Larry Fink BlackRock แนะนำให้รูเพิร์ตเมอร์ด็อกไล่ Tucker คาร์ลสันออกเนี่ยนะฮะผมพูดตามตรงนะสรุปได้เลยฮะมันเกิดขึ้นอย่างนั้นอย่างง่ายดายอัตโนมัติแน่นอน เราแค่ไม่เห็น Larry Fink ยกโทรศัพท์หารูเพิร์ตเมอร์ด็อกเราแค่ไม่เห็น แต่สิ่งนั้นเกิดขึ้นไปแล้ว และ Tucker จึงโดนไล่ออก